ง่ายๆแต่หวานมาก รักมั่นคงไม่มีเปลี่ยนเวอร์ชันมุ้งมิ้งของพ่อหนุ่มที่เปิดโหมดหวานไม่จืดจางต้อนรับวันวาเลนไทน์ถึงจะใส่แคปชั่นสั้นๆ เมื่อถึงโหมดน่ารักของพี่หนุ่มกรรชัย ก็ทำให้เห็นถึงความคงเส้นคงวาของพ่อหนุ่ม เพราะเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาในอินสตาแกรมของแม่เมย์เฟื่องอารมณ์ภรรยาคนสวย ได้มีการโพสต์ภาพของกุหลาบสีชมพูช่อยักษ์ที่แม้ว่าจะไม่ได้ระบุแคปชั่นว่าได้มาจากใคร ซึ่งแฟนๆก็ต่างเดาไม่ยากว่ามาจากคนไหนเพราะว่ามีคนเดียว แถมชาวเน็ตก็ยังขอรูปคู่สักรูปอยากเห็นเป็นบุญตา ถึงจะไม่ใช่คนหวานไม่ใช่คนโรแมนติก แต่พอบ้านนี้เปิดโหมดหวานที่ไรก็หวานไม่ใช่น้อยนะคะเนี่ย แถมที่ผ่านมาแม่เมย์ก็มักจะลงภาพคู่กับดอกกุหลาบช่อโตในช่วงวันวาเลนไทน์ในทุกๆ ปี เรียกได้ว่าคงคอนเซปต์รักนะแต่ไม่แสดงออกโรแมนติกสุดๆ ถึงวันวาเลนไทน์จะมีแค่ปีละครั้ง แต่ก็ได้รับช่อดอกไม้ที่แสนพิเศษ เชื่อว่าหลายคนก็รับรู้ แม้ว่าจะไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆออกสื่อ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังก็สัมผัสได้ถึงความน่ารักของครอบครัว